เอาร่วมด้วยช่วยกัน
ว่ามันใช่
เอาออกโทรทัศน์ออกโทรทัศน์
ข่อยก็ละว่ามันใช่อันนั้นไม่ออกก็ละว่ามันใช่
บ่ได้ว่ากรอบดินเนาะ
ว่าบ่ว่ากอกไส้อีแดง
ใจนะบ่ผู้ไปบอกนั่นน่ะ
พ่อใหญ่ที่ว่าพระอาจารย์สั่งมาว่าให้ไปกวางใต้
เอิ้น
กวางใต้อยู่ไส
กอกดิน
ไปผู้ไปบอกหมู่ของของบ่มาเนี่ย
เราเขียนจง
แล้วแทนส่ง
พระอาจารย์ว่าเสียวลงหลุมนั้นบัดนี้ มาพิจารณาเบิ่งก็เลยว่าเอาทอลง
บ่ บ่เครื่อง
เอาลงก็ลงก็บ่อยู่ให้เราจะค่ะ
บ่อยู่บ่อยู่
บอกว่าเสียวเอาสอบไปลงก่อนแล้วจังเสียวดินลงที่หลังถึงได้ความหมายน่ะ
มันบ่ได้ข้อสอบ เบิดนี่ก็บ่ได้ข้อสอบ
บ่ได้พอเต็มบ่
แม่น
เนี่ยใกล้สิหมดแล้วจ้าพระอาจารย์เหลือเครื่องเดียวนึง
เออเอาตามยายมอนละ เขาจะว่ามันมา3 มื้อวันนี้พ่ออยู่ก่อนเนี่ยอยู่บ้านสร้างเสียนว่าจนจูสะพานแล้วน้ำมาเสียกระดอกกระเดียเสีย
ว่ามันเป็นอย่างนี้
โอ้มันตก
ปาดน้
ตกทั่วจังหวัด
ำเต็มเลยไหม
ภาษาหยังบ้านเฮายังท่วมรุ่นเขาขอนแก่นซุ่มเลาะนี่ไปเบิ่งแน่ท่วมเบิด
เขาจังไป
อืม
จังหวัดที่ยังเขาท่วมก่อนเฮาถึงเขาสิบกแล้ว
เอาไว้ให้
เอาคนละหูล่ะเอาคนละหูคนแกงช่วยกันนะหาบหยาบช่วยกันดึงเด้อล่ะ
อืม นักคอยซอยกันหาบหยาบซอยกันดึง
แม่น เฮ้ยดีดีๆเนี่ย
คนอื่นเนี่ยเป็น
ไว้ล่างแกนะ
ซอย
บ่ได้ใส่เกือบลูกหน่อย เพื่อนน่ะแม่สวดเอาแม่เกิดนะ
ถอดก็ได้
แต่ แต่ขึ้นผู้ก็คักกับบ่ใส่เด้อ
ขึ้นผู้กับบ่ใส่เกือบเนาะ
อืม แต่รองเท้าบ่
ใส่บ่ใส่เลยพระอาจารย์
เถื อเลยแล้วค่ะถือยาง
ป่านปูแลบ่
ถือยางบ่ได้ใส่
มันมื่นนะมือใดถือฝนตกมันหังมื่นแห้ง
คิดฮอดผู้บ่คุณแม่
คิดหัวอยากไปอยากไป
อันเว้ากันอยู่ได้จ้าพระอาจารย์เฮาว่า
พ <laughs> ระอาจารย์ก็คิดฮอดอยู่
มาก็นอนหลับบ่เพิ่นว่าเจ้าของปิ่นอยู่หน่อยๆบ่เอิ้นเอาเจ้าของมาบ้านไว้
สิออกเงินกันเนาะ เว้าอีเหลนอีหลีว่าสิออกเงินให้พระอาจารย์พาไปแหม
ไปจักมือเอาทำไมหน่อย
พระอาจารย์นั่นมาฮอดมานั่งสมาธิเห็นแต่หน่อไม้เนาะโอ้ย
ตอนซ่อน
สอนให้ลูก
มีแต่หน่องามๆ
บ่อีหลีดานไปตอนซ่อน
พระอาจารย์บ่เอิ้นเอาเจ้าของมาเนาะ
โอ้ยแม่โยงเอิ้นเด้อ
มาเด้ อเมียบ้านเด้
แม่
ที่
อ
โยงเอ้ยมาเมียบ้านเด้ออย่ามาเปลี่ยนเผา
มีแต่ย่าย่องล่ะเอิ้นแต่เจ้าของมาบ้านโอ้ยเฒ่าที่ตายมาเอิ้นเจ้าของอยู่
อันอย่ามาเปลี่ยนเผาอยู่นี่วางโอ้ยพระอาจารย์มาเก็บที่หลัง
จังได๋ มันเห็นน้องไม้งามแหมมันก็เล่นแบบ
ลาซ้ำนี่พ่อบ่ผู้เป่ามาแน่นอน
ติดตาแหม
บ่ว่าบ้าน
โอ้ยอันนั้นยังอีกอยู่นั่นเอาอีกแน่
ชวนกันอยู่ว่าเฮาชวนพระอาจารย์พาไปเอาบ่
เออเอาเหยียบคู่นึงอยู่แม่อ๋อ
เขาลากสองคนอยู่เพราะว่ามัน
อุ้ยจักสิไปกวนเพิ่นได้หยังคันไปเอามาเฮ็ดไปก็กินเฮียนเฮาแหม่เฮาบ่ได้เฮ็ดกิน
บ่ได้เอามาแม่เขาออกเงินซื้อซอยค่า
ไปบ่
บ่
น้ำมันนะบ่
เอาไป
โดน
เกี่ยวหน่อไม้ไล่บ่
ขับตามแล้ว
เราอยู่ใส่ปลาเราอยู่ใส่
แม่น
นั่นแหล้วอยู่ป่านั่นน่ะเฮาไปนั่นน่ะ
บ่คันค่าพระอาจารย์เติมน้ำมันก็สิพากันออกให้นะ
เอาที่ไปว่าพระอาจารย์เติมจังไหนเจ้าของไปเติมของตัว
ก็จังว่าพระอาจารย์เติมน้ำมันอะไรก็สิพากันออกให้พระ
อืม
บ่ให้ออกเราก็เติมน้ำมันให้ดอกจัก1,000ก็ว่าตัว
อาจารย์ความหมายข่อย ท่านนึงก็ว่าเขาไปออกกันก็ได้
2,000ก็ว่าตัว
บ่เพิ่นเว้าโตดซื่อดอก
บ่มาเจ้าล่าสุดเขาเว้ากันอยู่นะเขาว่าสิครับ
เขาเจ้าว่า
พระอาจารย์
บ่ไปนำเด้อ
บ่ไปน้ำเฮาเขาเจ้าว่าเขาเจ้าขึ้นภูบ่ได้มีแต่เฮามัน
จบซะนะ
เออหมู่เจ้าไปโลดข่อยบ่ห้ามแต่ว่าข่อยบ่ไป
ว่าแม่นเขาเจ้าสิไปนำเฮา
เฮาก็สิไปโจทย์คือเก่าเฮาล่ะมื้อนี้เฮาก็ไป
โอ้ย
ผู้ตีก็ตีพอดีนะ
โอ้ตีจะตีผู้ตีเนาะเออยอมรับผิด
เมียน ถุงก็บ่เหียตัว
ว้าวอีหยังคือตีตีกัน
ตีถุง
สนใจเตียเนี่ยเตียว
ต้องอยากสอดจักหน่อยแม่นบ่
เนี่ย
เหียดีจัง คือบ่ซื้อคือเขาอยู่คือว่าดินนะเขาจักไปได้เหียนั่น
ดินเนี่ยแม่ออก ดิน ไปไว้เมื่อไปทางนั้นไปเฮียก่อน
จะเอาดินกอกใส่ถุงเรามาว่างแค่นี้ เนี่ยกรมชลประทานเพิ่นมาเฮ็ดเองได้มื้อนี้ <laughs> พ่อใหญ่หมอ เพิ่นจะกล้วยน้ำลงหูนั่นนั่นลงหูนั่น เพราะว่ามันไปทางพุ่นมันไปเฮ็ดกำแพงพัง เพิ่นก็เลยสิเอาท่อใส่ เอาท่อน้ำใส่หันซะก่อน
มันจะเหียคือดินมันแต่เขาห้องเฮ็ดยากตัวมันยังเหีย คือว่าเขา
บ้านถ้าประเทศทั้งรถยังแตกเนาะ
นี่หมอก็ยังว่าหมานแท้
โอ้ย
ที่
ได้
เขาเจ้าคือยังซาวาคักแท้วังสองสามมื้อว่าหั่น
ไม่ใช่หมอมันคนตาลอย
ยังว่าซาว่าปาน
ได้ย่องเอาเขาสามว่าเจ้าสี่หาเมื่อแม่ข้าตะน้ำไหลแห้ง
พ่อใหญ่เป็ดเช้าคือว่าได้มื้อละหมื่นพุ่น
โอ้ยมือละเมินน่ะมือเช้าเพิ่นก็ได้เด้
แม่ไปมือมือเจ้ายังได้5,000
เจ้ โอ้มันนั่น
ขนาดเจ้าหมู่บ่ได้ยังได้5,000เนาะเกีย
เอาอัน
ได้ยินว่าพระอาจารย์ เดี๋ยวมีว่าสิไปซื้อพญานาคไปใส่
เอามันนั่น
เปียดหมันพญานาคเนาะ
บ่อันมันนั่นแม่นแนวห่างของเขาเจ้ามัน
มังกร
มันเป็น
นี่หลานบ่ถือกับเขาย้อนมันสิ
โอ้มันเป็นรอบ
รอบยาวๆ
เขาชื่อใส่มังกร
บ้านนี้เห็นกันได้ยังซั่นไปซื้อน้ำกันได้ถึงมันได้บัดนี้
บ่ไปมัน
บ่ก็ได้แต่ใดแต่ว่าพระอาจารย์มันลากเด้มันเสี่ยงเด้
เจ้ โอ้
มันผู้ใดใจกล้าจังได้
โอ้
แต่ไปใส่ในพื้นที่สาธารณะเนี่ยจับ ถ้าไปใส่ในสาเจ้าของมันเป็นหยัง
โอ้ เสียง อ๋อ
คือรักเขา
เออ
เครื่องมือตัวนี้ผิดตัวผิดกฎหมายเลยก็คืออนุกฎหมาย
อ๋อ เอาทางนี้พ่อใหญ่สอก็กำลังทาสี ที่แรกว่าเสียวสีแดงให้มันถือกันเสียแรงเสียเหลียงบัดนี้ สีแดงเอาไปใช้ทางพุ่นเบิดมันก็เลย เอาสีขาวกับสีแดงผสมกันก็เลยเป็นสีชมพูบัดนี้ ก็เลยมันเลยพอ ที่แรกว่าสีแดงมันบ่พอนะ สีแดงบ่พอก็เลยว่า เอาสีขาวใส่มันเลยเป็นสีชมพูบัดนี้ นั่นก็เลยพอ เอาไปเอามาก็เลยได้สีนี้
สีนี่เลย
งามคือเก่าเนาะพอ
มือเขา ถ้าอีกรอบนึงพ่อ
เออ
ขึ้นดีกว่านี้ สีชมพูหลายอยู่บ่อาจารย์
ฮะ
สีชมพูหลายอยู่บ่
หลายหลายอยู่เด้พอ
รอบนึง
หลายอยู่เด้
ครับแล้วข้างในรอบนึง
เออ
มันแห้งก่อน
เออ
ถ้าไงหรอกข้างหน้า
มีแต่เจ้าบ่ มีแต่พญาเจ้าบ่นี่
นี่เป็นแหลมเนี่ยเป็นแหลม
โอ้ ห้องน้ำ ห้องน้ำได้สีนี่ที่แรกว่าจะเอาสีแดง ที่แรกแพลนไว้ว่าทั้งในห้องสิเอาสีแดง ข้างนอกห้อง ข้างในห้องเป็นสีเหลืองข้างนอกห้องเป็นสีแดง บัดนี้เอาไปเอามาก็เลยทาสีแดงมัน สีแดงมันเบิด บ่ฮู้จัก <laughs> บาดนี้เพิ่นก็เลยเอาสีแดงกับสีขาวผสมกันมันก็เลยเป็นสีชมพู มันก็เลยเพิ่มเนื้อสีขึ้นมาอีกมันจังพอทั้งหน้านะ เอาไปเอามาก็เลยได้สีชมพูโดยที่บ่ได้เจตนา เลยได้สีชมพู งามไปแนวหนึ่งอีก ห้องน้ำสีชมพู
ที่คนเบิ่งว่าไม่ยังกับพระอาจารย์จ้าจะเห็นเจ้าของซื้อของจากเมือง เห็นบ่แม่อ่อนไม่ยังเสียแม่ด่า
เจ้าของสิเป็นผู้จังไดวะติ เจ้าของสิเป็นผู้จังไดจะกดเบิ่งเจ้าของวะติ งานสร้างบ่มีคนมากินขนมหวานนำพ่อตาเลย
พ่อตาว่า
บัดมันแล้วเขา
บ่ มีวุฒิผู้เฮ็ดบ่มีผู้ใดมีวุฒิผู้เดียว
มันอันนี่ตัวนั่นมันบ่ถ้าได้ใกล้ที่มาตรวจมันบ่มีใครมาดอก นี่ล่ะเขาว่าอันมัน อิหยัง
หมู่เฮ็ดนา
เดี๋ยวเขาก็มาพักกันหลาย งานเฮ็ดจุให้อยู่ แต่ว่ามันพากันเฮ็ดมันทุกคนนั่นมันได้งานหลายอยู่ดอก ผู้นั้นแน่ผู้นี้นำ แต่ละจุด
พ่อใหญ่หมอต้องเอาให้มันแล้วได้มื้อนี้ คันพ่อใหญ่หมอสิไปเฮ็ดเวียกมื้ออื่นนะ <laughs> สิบ่มีคนมาซอยพ่อตานะ
มันนี่เทพร้อมเด้บ่แม่นเด้
พี่พร้อมเลย
เทพร้อมเด้ จะเข้าแบบไปเลย หยิบแบบ
แบบ ห่างหมดแล้ว
แต่ไม่คือเท่าไหร่
เพราะว่า เนื้อที่ของน้ำมันสิมาเปื่อยมาเป็นนี่มันหลายมันกว้างไหม
มันบ่หน่อยลูกบาทเนาะ
บาดนี้มันมาแห้งบาดนี้
มาเลย
มาเบิดสนามเนาะ
มาเบิดสนาม
ได้เดินวัดนี่มาตั้งปีครึ่งหนึงแปะครึ่งหนึง
หน้าหอมเนาะ
บาดนี้ คันเฮาเฮ็ดไว้ ได้ ไว้เป็นถาวรเลยดีเลยนะหม้องนี้นะ
ถ้าว่าดีเลยล่ะมันลาดปูนไว้มันก็ มันโดน
แม่น
บ่มัดลาดไปจังซี่ล่ะ บ่ให้มันลอดผ่านได้ แล้วมันก็ได้แล่นมาป้องออกอีกตัว
มื้อแรกมันยังคืนอยู่เลย
ฮะ
เพราะว่าที่เก็บพุ่นเด้ความที่เก็บพุ่นเด้
เขาว่า เขา มื้อนี้วันที่เท่าใด
มื้อนี้ที่ยังที่ 6
ที่ 6บ่
ที่6ที่5ที่6
มันไปทางมันออกเที่ยงเอ้ยมันอยู่ใต้ฟ้าแล้วล่ะไม่ต้องไปย่านมัน
เพราะฝนมันดีรากหลายแล้วปีนี้
จะเลยบอกกันม่วนเทศหน้าว่าอย่าเผลอเด้อ กัดยานี่เนี่ยมันพาเข้าใจแรกมัน กูจะปล่อยทิมปล่อยทิม ตุลามันก็ไปหมดแล้วเนาะ
โอ้พ่อใหญ่กูก็มาแล้วคน
มีโบกเอาโบกนี่ตั้งก็ได้เลยเนาะ
ฮะ
มันมีโบกจริงๆไหมเอามาตั้งเลย
มันก็เอารถแล้วเอาซุนี่มารถแล้วเนี่ย
ด่วนเลยไหมฟ้า
ฮะ
บ่ต้องเทนะเทถ้าพื้นออกโบกมาตั้งเลย
ใช้บุก
นั่น
นี่แหละโบกข้างๆเนี่ย
โอ้ได้ดีละ
หลังสร้างเนี่ย
ตั้งสองตัวนี่
ตั้งเรียงเอาท่อ
ระบายเลย
ที่ใส่ท่อเดียวก็พอเนาะ
เดี๋ยวบ้านขันเจ้าวางสั่นคือตั้งให้มันบิดตัวนี้แล้วนั่นก็จบ
ตั้ง เอาเทพื้นแล้วก็
นั่นละเข้าใจอยู่ตัวนั้น
โบกมัน
ว่าแต่ว่าให้มันได้ด้านนะ
ขอตะวัน เพราะว่างานด่วนนะ <laughs> เอาโบกยกโบกเลย
เอานี่เด้ท่อนี่เด้ท่อนี้ได้บ่ท่าน
ท่อนั้นว่าจะใส่ท่อนี้
โอ้ท่อใต้
ครับใส่พื้นเท่ากับบันเอาลูกหมูปาดแวกของท่อเอา แวกของท่อที่ไหลลงเนี่ย
แต่ว่าคันท่อตัวนึงก็มีได้บัดนี้ทางหน้าวัดซ้ำกัน ซ้ำกันนี่แหละ
เฮ็ดอันปากมันสิ
เขาจำบ่ได้ปากเขาก็ตัดท่อขึ้นตัด
ตัดท่อนั่นละ
ตัดให้ครับครับตัดให้มันเป็นพอดีครับตอนนั้นเลยแล้ว มือนี้แล้ว
เอาตัวนี้เป็นแบบเลย
ครับ
บ่ได้เอาไม่
บ่ต้องเข้าแบบเอาโบกนี้มาลงถมดินลวดโคตรแต่ว่าเทพื้นครับได้ใส่ท่อเท่านั้น รถปะ
ถมดินหรือว่าเอาเทปูนโอบเพียงน้อย
เทจะน้อยก็ได้เท ถมดินเลยก็ได้บ่เป็นหยังเขาแต่ว่ามันได้เทพื้น
เอาตัวไหนลงก่อน
เอาโบกท่อน้ำทิ้งก่อนท่อลงก่อน
เออ
ก็เทพื้น
เอาตัวอยู่ใต้นั่นลงก่อน
ครับแล้วก็เทพื้น เทพื้นนั่นก้นมันนั่น
เอาน้ำมาตั้งนี่ย้าย
เอาโบกสวมให้สันมาลง
มาลงเราก็ตัดข้างๆมันติบัดนี้
ตัดข้างแล้วน้ำไหลออกได้ตัด
อะไรพูดดินให้มันพอดีครับมันเขาสิกำหนดดินไว้นั่น
ครับ มันสิบ่ได้ประกอบเทปูน
น้ำมันตับนี่มันจะออกกว้างนี่ลงพี่ วางสั่นบ่ฮะ
แม่นสองโบกสิบ่พออีกสิ
จากราคามัน
พอ
ห้วยมันสูงถึงบ่ล่ะ
บ่ถึงกับ2 3มันเลยเนาะ
บ่ความหมาย
คันบ่ถึงกับ3เลย
อยู่ตามไหลมันก็กดดินตัวนี้ได้ลงกดดินพื้นเก่าเฮาดิได้ไป แต่มันตาม
น้ำก็บ่ไหลมันไหลลงมาอีกบ่
บ่แม่นเฮากันบ่คือกันละ
นี่หมอ ท่อแบบนี้น่ะอยู่พุ่นมีอีกท่อนึงเด้ เขาเอามาตั้งข้างอยู่ทางพุ่นบ่อยู่ทางมองเล็กน้อยเล่นอันชิงซ่าสวรรค์แม่น40อันนี้
40ผ่าศูนย์กลางมัน
แม่น
แต่ว่ารอบนอกมันเขาจะมันสิเป็น50 แต่ผ่าศูนย์กลางมัน40
เออ เอาตัวนั้นมาลอดใต้พื้นก็ได้เอาตัวนี้ตั้งข้างหน้าก็ได้นะ ก็ได้
ได้เบิด
เอา
บ่มีก็เอานั้นมาตั้งก็ได้สองอันสามอัน
แต่นั่นมันมีประโยชน์แล้วตัวนั้น กันเอาตัวมันว่างนะละมันพกที่นั่นละเอามา
แมนมันถิ่มไม่หันโดนแล้ว
อันโชเฟอร์เว้นไปหยังเนาะ
โซเฟอร์เพิ่นมาตรวจงานแล้วเพิ่นไปทางใดบ่
เห็นไปอยู่ดิ
คัน เพิ่นสิมีธุระเพิ่นล่ะ ไม่ว่าวางนี่ก็
เฮ็ดปืนหรือเฮ็ด
เอาตัวนึงนอนเอาตัวนึงตั้งเจ๊
แม่นพอ
ความหมายพระอาจารย์
แม่น
ตั้งให้มันสูงขึ้นไป
ตั้งแล้วก็ปาดวากเข่าปากมันพอดีเลยนะ
แดงปากใส่
เออ
มันรุ่น ไปไหน
ไปทางรุ่นนะ
เออก็เฮ็ดไปตลาด เขาเฮ็ดฝายแมวนำตัวนั่นกำลังเฮ็ดฝายแมวอยู่ ว่ามีหมอกำลังพาหมู่ไปเฮ็ดฝายแมวเด้อ
น้ำตกหมูแรงบังคับมันลงหนีน้ำ ทั่วร่างกายไปพุ่น
นี่แหละ
ยังสลาย
คนตำบลนั่นแหละมันถมบ่สิเอา พอลงดีกว่า พอ ตัว เนาะ คนว่าก็เข้าเลย บ่แล้วบ่
พ่อใหญ่ไหมบ่ทันมาบ่ บ่เห็นพ่อใหญ่ไหม โอ้ แม่เหยือก็มาแล้ว
ออกมันหนีหมดเลยหั่น มันตัดทางน้ำ
สับท่อเลยติพ่อตา
สับท่อใหม่ตัว ว่าเลยบ่จัก
บ่สับท่อเลยบ่ซั่นดอก
อันนั้นเฮ็ดหา
ที่ ขุดก็ขุดอีหลีหมดเลย
บ่ มันอยู่เทิงนี่ อันนั้นเคลียร์มาแล้วมันอยู่ต่ำๆ ก็เลยบักดกเจาะ เจาะลงไปมันผัดท่อมันว่างอยู่เทิงบาดนี่ ดินผมอยู่ซื่อ ดินผมไปหน่อยมันก็เจาะลงไป
แม่น
มันก็น้ำโป่งจูดเลยพอดีละตัดนี่ละจอนมัน
โอ้ ที่แรกว่าเอานี่นะ ก็เลยเอาพี่เลยติบัด
เอานี่เรามัน
ไปกล้วยมาคนนี้เขาก็เลย ขึ้นไปกล้วยมันคนลง
โอ้ เดี๋ยว
บ่ให้มันไหลมานี่ พุ่นไปกล้วย
เดี๋ยวไหม
ฮะ
เดี๋ยวไหม
บ่ได้เอาเนี่ยแล้วเอารถพุ่นเลย ตรงไปใช้ขางพุ่นรถ
ตอนนั้นเราผม
ง่ายเด้
เออ
เดี๋ยวขุดง่ายเดี๋ยวขุดง่าย ขุดง่าย
แต่มันแตกกัน
แต่ว่าอย่าให้มันสอดหาผู้นี้เด้อ
ลงมานี่เลย
อย่าให้มันสอดหาบักจิก มันสิบ่เห็นหุงตัด
พอดีละเอาน้ำมา น้ำมาโลด
เอาน้ำมาลง มันสิไหลแล่นก่อนแหล้ว
ไหลลงไปเลย ไปโลด
มันสิบ่เมียกอยู่
เอาบักซุกไล่ไปเลย มันลงท่อพุ่น มันเขา
อันนั้นคัดมันลงบ่อพักแล้วเด้ มันบ่คือหม่องเทิงดอก
ที่ละ ยังคัดมันลงบ่อพัก ที่มัน
หม่องเทิงมันเป็นหายอีหลี
คือบ่ ผมลงผลมันไหลค่อยว่าพี่รถ
มันรถมาบ่ได้ เพราะเขาบ่ทันได้ขายดินช่วงนี้ พายุมันหดมาก่อนซั่นเด้
อ๋อ ตั้งแต่ที่แรกๆ
ที่แรกๆ มันก็ ที่แรกกัน นึกว่ามันสิบ่สอดกำแพงจังซี่ นึกว่ามันสิลงนี่ บัดนี้มันไหลถิ่มเป็นสองรถบนดินบัดนี้
บัดนี้เอาไปแถวเส้น
เอาท่อลงแล้ว เอาท่อลงใต้กำแพงให้มันแล้วเลย เพราะว่าอนาคตทางหน้ามันสิดิน น้ำมันก็สิไปคือเก่านะ มันก็เฮ็ดคือเก่ากับตรงนี้แหล้ว เฮาเฮ็ดมื้อนั้นแหล้ว เฮ็ดขึ้นมาเทปูนคือเก่าแหม เฮ็ดฝายน้ำล้นแหม ไปให้กำลังใจเราอยู่บุญแหน่
มันหลายขั้นตอน
ขั้นตอนมันก็บ่แล้วแหมพ่อ คันบ่เฮ็ดซั่นก็บ่แล้วอีก บัดนี้อนาคตทางหน้ามันแฮ่งเปื้อนใหญ่บัดนี้ เปื้อนหม่องเนื้อฝน น้ำฝนมา น้ำมันก็มาแฮงบัดนี้ เมื่อคืนเนี่ยครับมันตกจัง 2 ชั่วโมงเลยเว้ย
โอ้ย บ่ว่าแล้ว
อันนี้มันตกบ่โดนเลยคือ
โอ้ ก็ตกแฮง ตกแถวบ้านเฮาเด้ บ้านอื่น วันอื่นก็บ่ตกเด้อ ตกแต่อยู่บ้าน
ตกที่บ้านเฮาสิ
บ้านน้อง ไปฮอดบ้านน้องแอก็สิหมด
ตกอยู่แต่แฮงบ่แฮงปานนี้
บ่
มาแฮงแต่อยู่นี่
ก็สิว่านี่ น้ำอยู่นา แนวมัน
บ่ต้องสาตะไล บ่ต้องสากันนะหั่นนะ เอาจอใหม่เลย จอเอาโบกไหม
ว่ามันปลายสิขาดจะเรียกปลายเฝ้าไปหน้าตะมื้อเช้า
ปรากฏ
หยังแล้วโว้ย
ตก ว่ามันตกบ่แฮง
ก็ซุ่มๆ ไปฮอดน้ำ
พ่อตาเฮาเอาเลิกส่ำนี้ติ
เอาส่ำนี้บ่ คือสิเอาเลิกลงอีก
เอาลงอีกหน่อยเนี่ย เป็นหยัง
เอาลง เอาอันนี้ คันสิเทถนนอยู่ เอาส่ำนี้ล่ะ
ฮะ
เทถนนมันสิ มันก็สิ
เทยามใดบุ ถนนก็ได้
แล้วสิไหลลงมาเบิดนี่ เห็นบ่ ดินซุมนั้นสิไหลลงมาถมเบิด คันหน้าฝนอยู่ เป็นหน้าแล้ง
มันก็สิ มันก็
จะมาเรื่อยๆ แล้วซุม
พ่อใหญ่เวง ทางนี่มันมีสีบ่เมื่อคืนนี่
จักแล้ว ผมมาเห็นแต่ผู้ใดสมสีไว้บ่
บ่ อันน้ำพัดเมื่อคืนนี่ พายุพัดจนว่าฝาเปิดไหม ของพ่อใหญ่เวง อันตอนพ่อใหญ่เวงทามันมีสีบ่ซั่นเด้
บ่ได้ทาสีนี่เด้
เจ้
ทาสี
เอ้า เฮ้ย บัว
คำน้อยตัวมาทา
บัว นี่ นี่ นี่
สีมันทาได้สีนี่
อ๋อ
ลองพื้นก่อน
ใส่ได้คือเก่าติ
เทด้ามออกได้คือเก่า
เบิ่งคนเบิ่งเนื้อสีดูพ่อใหญ่เวง มันเป็น
เทน้ำออกเบิ่งซะก่อน
บ่ เบิ่งว่ามันมีตอนสีบ่ข้างใต้ไหม แต่คันมีก็แสดงว่าสีจริง
เทออกแผลหมดพุ้นล่ะ น้ำมันยังคนเอา
เมื่อยอยู่บ่พ่อใหญ่
โอ้โห คิดแค่ได้ขุดอีกคิดนี่ละ
หลวงพ่ออั้นเข้าไปในบ้านพุ้น
นี่ ฮะ ฮะ มันบ่มีบ่ครบออกมาเลยนะ
อิหยัง
ว้าวกับของว้าวต่อ
เฮ็ดให้มันได้ใช้ก็พอ
ไปตะเวน ไปตะเวน เราไปตะไบก่อน